สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมทาวน์โฮมนะคะในย่านเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะกับโครงการดีลักทาวน์เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะตั้งอยู่ที่แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่อยู่บนทำเลศักยภาพนะคะเพราะว่าโครงการนี้นี่อยู่ใกล้ทั้งสถานศึกษาศูนย์การค้าและโรงพยาบาลค่ะและยังเดินทางสะดวกสบายค่ะเชื่อมต่อนะคะกับถนนหลายสายไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทราถนนประดิษฐ์มนูธรรมค่ะอยู่ใกล้กับทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ด้วยนะคะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าคริสตัลพาร์ค The Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะ ซี ดี ซี อยู่ใกล้กับสถานศึกษานะคะกับโรงเรียนสายอักษรค่ะโรงเรียนสตรีวิทยาโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีโรงเรียนนวมินทราชูทิศค่ะและยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะเรียกว่าห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะภายในบริเวณโครงการค่ะเขาอย่างเงียบสงบและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง ซี ซี ที วี ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะมีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อมไว้บริการลูกบ้านด้วยนะคะสำหรับนะคะภายในโครงการค่ะเขาเป็นทาวน์โฮมสามชั้นค่ะเหมาะทั้งการประกอบธุรกิจค่ะและเป็นบ้านพักอาศัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่งสาม ค่ะนะคะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้นค่ะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะขนาดพื้นที่ยี่สิบสองตารางวาสามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าได้หนึ่งคันค่ะ เข้ามาจากบริเวณนะคะประตูด้านหน้าของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างซึ่งภายในบ้านค่ะเขามีการ built-in นะคะเป็นชั้นวางของและตู้กระจกไว้ค่ะเหมาะสำหรับการเปิดกิจการนะคะทำเป็นหน้าร้านแล้วก็โชว์ของได้ดีเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีห้องเก็บของค่ะใต้บันไดไว้สำหรับเก็บของสำหรับธุรกิจของคุณด้วยค่ะ บริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะจะมีห้องนะคะที่ built-in ไว้เป็นห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมีทั้งเคาน์เตอร์ท็อปและซิงค์ล้างจานค่ะและภายในบริเวณห้องครัวค่ะเนี่ยจะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันด้วยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นนะคะโซนห้องครัวเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์สามารถที่จะเปิดระบายกลิ่นขณะที่ทำอาหารด้วยค่ะ และพื้นที่ถัดมานะคะ จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารตั้งแต่ สี่ ท่านขึ้นไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ และยังเป็นพื้นที่เชื่อมต่อไปยังประตูด้านหลังของตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้มีการต่อเติมพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างและตากผ้าได้ค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ เดี๋ยวตามยิ้มขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันเลยค่ะ เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ จะถูกแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ พื้นที่แรกค่ะจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้ทำเป็นพื้นที่สำหรับห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมพักผ่อนได้ค่ะ และสำหรับนะคะพื้นที่ของห้องอเนกประสงค์ค่ะ จะมีประตูกระจกบานสไลด์เชื่อมไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้านด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับนะคะห้องถัดมาค่ะ บริเวณชั้นสองเนี่ยจะมีหนึ่งห้องนอนเป็นห้อง master bedroom นั่นเองค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนนี้มีขนาดที่กว้างพอสมควรเลยล่ะค่ะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันได้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเพิ่มทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี ได้แบบสบายๆเลยค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหลังของตัวบ้านด้วย และห้องนี้มีความพิเศษค่ะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำในตัวนะคะ บริเวณห้องน้ำค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์บริเวณชั้นสองค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าเป็นหนึ่งมุมพักผ่อนภายในครอบครัวก็ได้นะคะ เพิ่มเติมนะคะกับชั้นวางทีวีและโซฟาได้ค่ะ และความพิเศษคือเขามีประตูกระจกบานสไลด์เชื่อมไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อน เปิดรับลมระบายอากาศชมวิวสวยๆได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่บริเวณชั้นสามกันต่อเลยค่ะ และสำหรับบริเวณชั้นสามค่ะ จะมีสองห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยละค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบชุดได้เลยนะคะ และที่สำคัญห้องนี้เนี่ยก็ยังมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เปิดไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน เพิ่มเติมอีกหนึ่งมุมนะคะ เปิดรับลมบรรยากาศเย็นๆด้านนอก ชมวิวสวยๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บริเวณชั้นสามมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ไว้ใช้ร่วมกันนะคะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านดีลักซ์ทาวน์ เริ่มต้นบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอยู่เย็น ขับต่อไปอีก แปดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากจะมาชมสถานที่จริงค่ะ สามารถที่จะนัดกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ค่ะ ผ่านทั้งสองช่องทางเลย ทั้ง Facebook Fanpage J Asset Management และ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากที่นี่แล้วค่ะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาทำเลใดก็ตามค่ะ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราพาไปดูบ้านสวยๆกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ